ถือไว้ลูก
โชว์ฉีดจมูกหน่อย โชว์ฉีดจมูกหน่อย
นี่คือวิธีการฉีดจมูกของน้องบอย
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
เป็นไงบ้างครับน้องบอยครับ
ดี
สบายเลย
บอย
ดีเช็ดสิลูกเช็ดเช็ด
เอาเช็ดเช็ดหน่อยเช็ดหน่อย
อ้าวหนูไม่เช็ดเองอ่ะ หนึ่งสองสามพร้อมยังครับ
โอ้โห
มีการ
สุด
ไหน
รอด้วยนะ
ยอด นี่ อะไร อีกข้างหนึ่งลูก
ทำไมไม่เช็ดเองอะลูก
ปล่อยให้ไหลเห็นป่ะ
ปล่อยให้มันไหลก่อน เก่งแล้วพายเป็นเก่งเหมือนเฮียบอยปะครับ
เก่งจังเลยเนาะเด็กคนนี้เนาะ
เก่งมากเลยอะลูก
โอ้โห สบายเลยเนาะ
โล่งเลย
สบายเลย
โล่งเลยนะลูก
อู้ตาย
โอ้
โอ้โห
ยขอโทษครับ
แบ่งปันแบ่งปัน โอ้ยแบ่งปันมาถึงอีเลย
พลาดไปหน่อยอีกนิดนึงแล้วลูกสุดท้ายแล้วนะครับ
ดูมันปล่อยดูมันปล่อย
อันแน่ตรงนี้ละเท่ที่สุดเลยดูที่มีไหมลูกมีไหม
มี
อีกอันนึงสุดท้ายแล้วลูก
อีกอันเดียวไง
สุดท้ายล้างหมดละ
โอ้
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
ใช่ใช่ เดี๋ยวจัดการอี โอ้
อ้าว
อะไร
อย่าทำอะไรไม่ถูกใจหนู
อะไร
อ้าวคืน
เยี่ยมมาก
สุดยอด
วันนี้ก็จะหายเนอะ
มีอีกไหมลูก
เก่งจังเลย
ปล่อยไหลมา
พายเป็น
ปล่อยมาลูกปล่อยมา
เหมือนเฮียบอยปะครับ
ตบมือให้หน่อย
โอ้โห
บอยบอยตบมือหน่อย
นี่ก็ตบนี่ก็ตบโอ้ตบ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 มือให้เฮียบอยหน่อย
ตบมือหน่อยเท่ไหมล่ะ
ตบมือให้เฮียบอยหน่อย
สุดยอด
ตบมือให้อ๋อนี่นี่
ได้นี่น้องพาย
นี่เออน้องไผ่ไงคะ ตบมือให้เฮียบอยหน่อยนะ
นี่ใคร
ยายเปล่า
ใครอ่ะ
นี่
แล้วนี่ใคร
นี่ใคร นี่ใคร
เนี่ย
นี่ใครนี่ใคร
ใคร คนนั้นใครลูก
มองเห็นไหม
ใครลูก